ชามเกลือ4ใบ ปิดประตูเคราะห์เปิดประตูเงินทำไมต้องเกลือ เพราะเกลือคือพลังบริสุทธิ์ของธาตุดินและน้ำหน้าที่ของมันคือการดูดซับพลังลบที่ค้างในบ้าน วิธีง่ายๆที่ทุกคนทำได้ครับ 1. ใช้เกลือเม็ดใหญ่ใส่ในชาม ถ้าเป็นชามตาไก่ยิ่งดีครับ เติมน้ำพอปริมๆ 2. ถ้ามีเหรียญจีน 6 เหรียญวางเป็นวงกลมก็เสริมพลังได้ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ 3. วางไว้ 4 จุดสำคัญในบ้าน คือ 4 มุมของบ้าน 4. ปล่อยไว้สักระยะ คุณจะเห็นเกลือผลึกขึ้นมาเอง นั่นคือเคราะห์ที่ถูกดูดออกครับ พอถึงเวลาใกล้ฤกษ์ใหญ่ค่อยเปลี่ยนใหม่ เท่ากับคุณ reset พลังบ้าน ผลลัพธ์ที่คนทำมาแล้วเจอจริง ๆ คือ จากบ้านเงียบๆเป็นอยู่แล้วสบายขึ้น เงินหายบ่อยๆ อยู่ดีๆ มีเงินเข้ามาต่อเนื่อง ครอบครัวตีกันบ่อย อยู่แล้วใจเย็นคุยกันง่ายขึ้น สรุปนะครับ เกลือคือตัวดูดเคราะห์น้ำคือตัวเปิดทางโชค 4 ชามคือ 4 ประตูรับพลังใหม่ บ้านสะอาดเท่ากับใจสะอาด ถ้าใจสะอาดเงินก็จะไหลไม่หยุดครับ แล้วคุณล่ะ พร้อมวางชามเกลือ 4 ใบในบ้านหรือยัง คอมเมนต์คำว่าพร้อมล้างเคราะห์แล้วผมจะบอกฤกษ์ที่ดีที่สุดให้ฟรีครับ